วิธีการเช็คเบี้ยประกันในแอปพลิเคชัน FairDee สามารถเช็คเบี้ยได้ สาม รูปแบบดังนี้ หนึ่ง เบี้ยงานใหม่ สอง เบี้ยที่ไม่มีในระบบ สาม เบี้ยแบบโอนโค้ด วิธีเช็คเบี้ยงานใหม่ หนึ่ง เข้าไปที่แอปพลิเคชัน FairDee แล้วก็ไปที่เช็คเบี้ย เลือกประกันรถ จากนั้นเลือกเช็คเบี้ยงานใหม่ เมื่อเข้าไปแล้วให้เลือกยี่ห้อรถยนต์ของท่าน เลือกปีรถยนต์ จากนั้นเลือกรุ่นรถยนต์ ตามมาด้วยรุ่นย่อยของรถยนต์ ถ้าหากท่านไม่ทราบรุ่นย่อยของรุ่นรถยนต์ให้เลือกไม่ทราบรุ่นย่อย และตามด้วยขนาดของเครื่องยนต์ และประเภทของประกันภัยที่ท่านต้องการ และถ้าหากมีทุนประกันเดิม ใส่ลงไปด้วยนะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นกดออกใบเสนอราคา เลือกบริษัทประกันที่ท่านต้องการ โดยสามารถเลือกได้สูงสุด สี่ บริษัท เมื่อเลือกครบแล้วให้กดที่ทำรายการต่อ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นกดออกใบเสนอราคา หน้าจอจะแสดงหน้าใบเสนอราคา สามารถกดดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือแชร์ไฟล์ได้ จากนั้นกดทำรายการต่อ เพียงเท่านี้พี่ๆตัวแทนก็สามารถแจ้งงานกับบริษัทที่ต้องการได้เลยครับ วิธีเช็คเบี้ยที่ไม่มีในระบบ หนึ่ง เข้าไปที่แอปพลิเคชัน FairDee แล้วกดไปที่เช็คเบี้ย เลือกประกันรถ เลือกเช็คเบี้ยที่ไม่มีในระบบ พร้อมกรอกข้อมูลรายละเอียดของรถให้เรียบร้อย โดยเริ่มจากเลือกยี่ห้อรถยนต์ และปีของรถยนต์ จากนั้นเลือกรุ่นรถยนต์ พร้อมทั้งรุ่นย่อยรถยนต์ เลือกจังหวัด ระบุเลขทะเบียนรถยนต์ และเลือกบริษัทประกัน และประเภทของประกันภัยที่ท่านต้องการ ขอใบเสนอราคาโดยกดที่เพิ่มบริษัท เพิ่มได้สูงสุด สี่ บริษัท คละประเภทได้ เมื่อเลือกบริษัทประกัน และประเภทของประกันเสร็จแล้ว ให้กดบันทึก จากนั้นให้แนบเอกสารประกอบการเช็คเบี้ย ให้ไปกดที่เพิ่มเอกสาร และอัปโหลดรูปภาพเอกสารประกอบการเช็คเบี้ยให้เรียบร้อย โดยสามารถเพิ่มรูปรถเพื่อให้การประเมินเบี้ยประกันรวดเร็วยิ่งขึ้นได้ หากต้องการแจ้งเงื่อนไขพิเศษ สามารถระบุแจ้งได้ทันทีที่ช่องข้อมูลเพิ่มเติม กดเช็คเบี้ยที่ไม่มีในระบบ เพียงเท่านี้การเช็คเบี้ยที่ไม่มีในระบบของท่านก็สำเร็จแล้วครับ วิธีเช็คเบี้ยโอนโค้ด หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน FairDee แล้วกดไปที่เช็คเบี้ยเลือกประกันรถ เลือกโอนโค้ด เลือกยี่ห้อรถยนต์ และปีของรถยนต์ จากนั้นเลือกรุ่นรถยนต์ พร้อมทั้งรุ่นย่อยรถยนต์ เลือกบริษัทประกันปัจจุบัน ระบุทะเบียนรถยนต์ของท่าน จากนั้นอัปโหลดรูปภาพหรือถ่ายรูปเอกสารกรมธรรม์เดิมให้เรียบร้อย แนบบัตรประชาชนโดยอ้างอิงจากเงื่อนไขที่ระบุในหมายเหตุ อ่านหมายเหตุเอกสารที่ใช้ในการสมัคร และเงื่อนไขตามบริษัทประกันนั้นๆกำหนด จากนั้นกดส่งรายละเอียดอนุมัติ เพียงเท่านี้คำขอโอนโค้ดก็สำเร็จแล้วครับ สามารถดูรายละเอียดคำขอได้เลย หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ต่อได้ทาง ไลน์ Official แอท แฟร์ดีพลัส พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆจาก แฟร์ดี ได้ที่เพจ แฟร์ดี ไทยแลนด์